สวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้จะพามาตอบคำถามนะครับ ตอบคำถามว่าเครื่องตัดหญ้าโรบิ้น ยี่สิบหก เนี่ย เต็มถังเนี่ย ใช้น้ำมันเท่าไหร่ถึงลิตรไหม อ่าเดี๋ยวตอบคำถามให้นะครับ ทีนี้เราก็จะมา test กับกระป๋องนี้ กระป๋องนี้มันประมาณขีดนี้อยู่ที่หกร้อย มิลลิลิตร นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน มิลลิลิตรเป็นหนึ่งลิตรนะ อันนี้ประมาณ ครึ่งลิตรมาหน่อยนึงอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเติมเต็มถังดูนะครับ ตัวถังรุ่นนี้มีจำหน่ายแล้วนะ รุ่นนี้เสื้อลูกก็มีขาย อ่ะพี่โหดเอาเบนซินนี้เติมลงไป เราจะเติมให้ถึง ถึง คอถังเลย ถึงประมาณนี้เลยนะครับ แต่ <coughs> จริงๆเวลาพี่ตัดจริงๆ พี่อย่าเติมถึงตรงนี้นะ ลมไม่เข้าถังนะ เดี๋ยวมันดับ พี่จะต้องเติมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะลงมาหน่อยนึงอะให้มันมีลมหน่อย เพราะว่าตัวนี้มันจะระบายอากาศจากตรงนี้นะครับ อ่า อย่างนี้ไม่ได้นะ อันนี้ไม่แนะนำนะ แต่ว่าเราจะเติมให้เต็มดูว่าตอนนี้ขึ้นมาถึงนี้ละ แล้วก็จะมาตวงนี่ดูว่าได้เท่าไหร่ อ่ะใส่อีก ใส่อีก ยังไปใส่อีก อ่ะ นี่นะ ขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่ตรงนี้ อ่ะ พี่เจมส์ช่วยจับหน่อย พี่เจมส์ช่วยจับขวดนี่หน่อย เอากลวยมาด้วย เดี๋ยวให้พี่หูดเป็นคนเทนะครับ อ่า เอากลวยมา พี่เจมส์จับปากขวดไว้ จับขวดไว้ พี่หูดเทใส่ คือเครื่องตัวนี้ขายแล้วนะ ขายแล้ว แล้วก็พอดีเราจะ test แล้วก็มีคำถามว่าหนึ่งถังเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เราก็จะ test ให้เลย ว่ามันได้หกร้อยไหมนะครับ ไม่ถึงลิตรนะครับ โอ้ รูมันเล็กเนาะ กลวยมันเล็กเนาะ อ่า ขึ้นมาแล้วครับ จืดจืดแล้วครับ ขึ้นมาจืดจืดแล้วครับ หมดครับ เกลี้ยงครับ หกไปหน่อยนึง ก็ถือว่าประมาณสักห้าร้อยแล้วกันนะ ก็คือครึ่งลิตร นะครับ หนึ่งถังเนี่ยครึ่งลิตรนะฮะคุณผู้ชมครับ หนึ่งถังเนี่ยเติมน้ำมันเต็มเต็มพิกัดเลยครึ่งลิตร แต่ว่าไม่แนะนำขนาดนี้นะพี่ อันนี้เรื่องจริงนะ ลูกค้าส่วนมากนะ เวลาตัดแล้วดับหนึ่งคือใส่น้ำมันเต็มคอเลยสองคือแล้วก็ปิดแน่นปึ๊กเลยไม่ให้อากาศเข้าเลยอย่างเงี้ยอันตรายนะครับ ตัดไปสิบห้านาทีดับครับ <laughs> มันไม่ได้อันตรายถึงแก่ชีวิตอะไรอย่างนั้นหรอกครับพูดถึงเครื่องมันดับ อันนี้กับเขาก็จะโวยวายใส่เราแล้ว เครื่องเป็นอะไรอะไรประมาณนี้ไม่ได้ไม่ได้ เติมแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ปิดพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องไปแน่นปึ๊กนะครับ พอตึงมือ อ่าโอเคนะคำตอบที่ชัดเจนแล้วนะครับ ถังโรบิน ยี่สิบหก ใช้น้ำมันอยู่ที่ครึ่งลิตร อ่า โอเคเนาะ ก็รุ่นอื่นๆก็ โดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณนี้แหละ บวกลบนิดหน่อย รุ่นเล็กหน่อยก็อาจจะ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย กว่าอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ เป็นมาตรฐานอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็บวกลบแล้วแต่รุ่นถังเล็กถังใหญ่อีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ